จำปีจำปา พรานสาวหัวใจแกร่ง ตอน หลงป่า ประพันธ์โดย รอรัตติกาล เสียงฟ้าร้องคลืนครามคำรามไปทั่วทั้งผืนป่า จำปีกับจำปากำมือแน่น กระชับอาวุธประจำกายเอาไว้ สายตาจับจ้องไปยังผืนป่าเบื้องหน้า อันมืดมิดที่ราวกับว่าสองพี่น้องกำลังเดินเข้าสู่ห้วงเหวของนรกก็ไม่ปาน จำปีผู้เป็นน้องสาวสบถเบาๆด้วยความหงุดหงิด บ้าชะมัด ทำไมฝนต้องมาตก ทั้งที่เนี่ยมันก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์แท้ๆ หนาวก็ไม่หนาว ราวกับฟ้ามีหูจะได้ยินเสียงบ่นของเธอ สายฝนเทกระหน่ำลงมาราวกับม่านน้ำ จนไม่สามารถที่จะเดินกันต่อไปได้อย่างสะดวกราบรื่น ครั้นจะหยุดก็หยุดไม่ได้ เพราะชีวิตของเด็กๆอยู่ในความเป็นความตาย เอ็งทนเอาหน่อยเถอะจำปี พี่น่ะกังวลเหลือเกินว่าฝนตกหนักแบบเนี้ย รอยของเด็กๆคงจะหายหมดแน่ๆ ขณะที่พูดคุยกันต้องตะโกนแข่งกับเสียงฝนแล้ว เสียงฟ้าก็ยังคงดังคลืนครืนไม่ขาดสาย ก่อนที่ฟ้าจะผ่าเปรี้ยง ลงมาด้านหน้าห่างไม่ถึงสิบวา กิ่งไม้หักโผงผางลงมาขวางหน้า แต่ด้วยเสียงอันดังทำเอาสองพี่น้องถึงกับหูดับตัวชาวาบ แสงไฟฉายที่สาดส่องนำทางจะช่วยอะไรไม่ได้เลยนอกจากมาดน้ำฝน แต่แล้วในความมืดดำเจือไปด้วยความสลัวมนของละอองขาวก็ได้มีแสงสีส้มสว่างนวลตาซ่อนอยู่ในไพรลึก พี่จำปา ดูนั่นสิ ตาข้าไม่ได้ฝาดไปใช่ไหม นั่นมันกระท่อมนี่นา ไอ้ฝาดน่ะคงไม่ได้ฝาดหรอก แต่มันไม่ปกตินะสิ มีอย่างที่ไหนกัน จะมีใครมาสร้างกระท่อมอยู่ในป่าแบบนี้ ยังไม่พอนะ ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบนี้ด้วย มันจะไปกันอะไรกันได้เล่า ก็จริงอย่างที่พี่ว่านั่นแหละ หรือว่าเด็กๆจะอยู่ที่นี่ก็ได้นะ ก็ไม่แน่นะ แต่แล้วก็ทำเอาสองสาวต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ทางด้านหลังห่างไปไม่ถึงสามวา
พวกเอ็งเป็นใคร แล้วมายืนลับๆล่อๆอะไรกันตรงนี้
เสียงแหบพร่าของชายชราที่ถือมีดเงื้อง้าและฟันฉับลงมา อย่าอย่าตา พวกข้ามาดี ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาจ้องมองบ้านหลังนั้นของตาหรอกนะ เพียงแค่แปลกใจว่าทำไมถึงมีกระท่อมสร้างอย่างโดดเดี่ยวในป่าอย่างนี้นะ ข้าสองพี่น้องนะเป็นพรานมือใหม่ มาส่องสัตว์ ฝนตกหนักว่าจะกลับบ้าน แต่มองไปด้านหน้าเห็นไม่เกินสองวา ทำให้พวกเราเดินเรื่อยๆแบบไม่รู้ทิศทาง จำปีกล่าว
เออ ถ้าอย่างนั้นไปพักที่กระท่อมข้าก่อนเถอะ ฝนมันตกหนัก ที่นี่มีข้ากับยายอยู่กันแค่สองคน ฝนสาฟ้าใสแล้วเอ็งค่อยไป
สองพี่น้องหันมาสบตากัน ขณะนั้นฟ้าก็ยังลงเปรี้ยงเปรี้ยงอย่างน่ากลัว แต่ด้วยความว่องไวของจำปีผู้เป็นน้องสาวจึงได้พูดออกมาอย่างที่พี่สาวจะหยุดยั้งได้ทัน ฝนตกหนักออกอย่างนี้ แต่ทำไมใต้ของตาถึงไม่ดับเลยล่ะ
<laughs> ข้าก็พอมีวิชาอาคมอยู่บ้างหรอกวะนางหนู ไม่อย่างนั้นข้าจะมาอยู่ในป่าลึกแบบนี้ตามลำพังได้ยังไงกันละวะ
คำตอบที่เปิดเผยไม่ปิดบังนั้นทำเอาสองพี่น้องต้องระวังตัว ตวัดปากกระบอกปืนใส่ทันที เราต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่เถอะ สิ้นเสียงของจำปา เสียงหัวเราะของชายชราก็แปรเปลี่ยนไป
<laughs> รู้ตัวตอนนี้ก็สายไปแล้ว
สายไม่สายก็ต้องลองดู สองสาวตวัดปากกระบอกปืนใส่มัน แล้วปล่อยกระสุนออกไปได้อย่างทันท่วงที คนละสองนัด ร่างของมันกระเด็นไป แต่กลับดีดตัวลุกขึ้นมา ปัดปัดกระสุนออกจากเสื้อเท่านั้น ไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บเลย แต่ทว่าได้มีเสียงกรีดร้องของหญิงชรา และเคลื่อนไหวมาอย่างรวดเร็ว
ตาเฒ่า
ร่างของหญิงชราหลังค่อมผอมเกร็ง กรงเล็บยาวยื่น จ้องมาอย่างประสงค์ร้าย สองพี่น้องหันหลังชนกันโดยอัตโนมัติ ก่อนที่จะลวงเอาหุ่นพยนต์ของตนออกมา ร่ายคาถาแล้วโยนมันออกไป จัดการมันเลย หลังจากที่สิ้นคำสั่ง หุ่นพยนต์ของทั้งสองก็พุ่งเข้าหาสองเฒ่าปีศาจ จังหวะนั้นจำปาฉวยข้อมือน้องสาว วิ่งออกทางด้านซ้ายไป ถึงแม้ว่าการวิ่งของทั้งคู่จะไม่ได้เร็วนัก แต่ก็สามารถพาตัวเองออกมาจนพ้นจากสถานการณ์นั้นได้ จนสำเร็จแล้วมาตั้งหลักก่อน เสียงหายใจหอบเหนื่อยของสองพี่น้องดังขึ้น แข่งกับเสียงฝน ทั้งคู่เหลียวซ้ายแลขวา ก่อนที่จะมองต้นไม้ต้นที่ใกล้ที่สุด จำปี เอ็งปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นั่น เดี๋ยวพี่จะระวังหลังให้ ได้เลย ว่าแล้วจำปีก็ปีนขึ้นไปก่อน ต้นไม้นี้ดูแล้วน่าจะเป็นต้นจันกระเพาะ ถึงใบจะไม่ใหญ่และดกหนา แต่ก็แตกกิ่งก้านสาขาให้พอพรางตัวได้ รีบๆขึ้นมาเลยพี่จำปา ข้าจะระวังให้พี่เอง จำปีบอกกับพี่สาว ไม่นานนัก ทั้งสองก็ขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้ อย่างส่วนบนยอดสุด ดูแล้วน่าจะสูงราวๆ แปดถึงสิบ เมตรจากพื้นดิน เอ็งนั่งก็ระวังระวังหน่อยนะจำปี ต้นจันกระเพาะเนี่ย กิ่งมันค่อนข้างจะเปราะ แต่กิ่งขนาดนี้คงจะไม่หักง่ายๆหรอก แต่พึงระวังไว้หน่อยก็ดี แต่ตอนนี้เราเรียกเจ้าดงดำกับเจ้าดงแดงกลับมาก่อนเถอะ ดงดำนั้นเป็นหุ่นพยนต์ที่บิดามอบให้กับจำปา ส่วนของจำปีนั้นคือเจ้าดองแดง หุ่นพยนต์สองตัวนี้ถูกปลุกขึ้นมาด้วยพระอาจารย์ของพ่อเฒ่าทอง ที่สมัยหนุ่มๆนั้นเป็นพรานออกเดินรอนแรมอยู่ในป่า จึงได้ทั้งวิชาและของดีจากพระธุดงค์ที่มักจะได้พบพานอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งพรานทองที่มีสรรพวิชากล้าแข็งที่สุดในสมัยนั้น แต่ด้วยผลกรรมจากปาณาติบาต เมื่อแกเจอกับเจ้ากรรมนายเวรจึงได้เพลี่ยงพล้ำถูกเจ้างูเห่าพ่นพิษใส่จนดวงตามืดบอดทั้งสองข้าง เมื่อเรียกหุ่นพยนต์กลับมาแล้ว ทั้งสองยังคงนั่งเงียบอยู่บนคาคบไม้ ร่างกายสั่นสะท้านจนฟันกระทบกันดังกึกกึกด้วยความหนาวเย็น ถึงเวลานี้ผ้ายางหรือเสื้อกันฝนก็ช่วยอะไรไม่ได้ พี่จำปา ฉันหนาวจังเลย พี่ว่าจำปีสงบใจแล้วก็ท่องบริกรรมเตโชกสิณดูนะ เผื่อร่างกายจะอบอุ่นขึ้นมาได้บ้าง พี่เชื่อว่าจะต้องได้ผลแน่ๆ ว่าแล้วสองสาวก็ทำตามที่พี่จำปาบอก และเป็นที่น่าอัศจรรย์ ร่างกายของทั้งคู่อบอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่นานนัก ฝนก็หยุดตก เสียงงึมงำของเฒ่าชราปีศาจทั้งสองก็ดังมา
ตาเฒ่าข้าหิว ข้าหิวเหลือเกิน ข้าหิว ใจเย็นๆก่อนเถอะใหญ่เฒ่าเอ้ย ยังไงเสีย มันก็ต้องมาเป็นอาหารของเราในคืนนี้นั่นแหละ ข้าได้กลิ่นมันอยู่แถวแถวนี้
ว่าแล้วทั้งสองก็มาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นจันกระเพาะที่ทั้งสองสาวนั่งอยู่ก่อนที่จะแหงนเงยขึ้นไป ด้วยเพราะว่าฝนตกหนักเมื่อก่อนหน้านี้สองพี่น้องจึงไม่ได้ทำเขตอาคมเอาไว้ ตอนนี้ทั้งคู่สามารถตั้งหลักได้แล้วอย่างมั่นคง ก่อนที่จะจัดการกับปีศาจสองตนนี้ จึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เมื่อมันเดินมาถึงโคนต้นไม้ยายเฒ่าก็หัวเราะออกมาด้วยความชอบ
<laughs> นั่น มันอยู่นั่น นั่นไง มันสองคนอยู่ที่นั่น
ว่าแล้วสองผัวเมียก็พยายามจะตะเกียกตะกายปีนขึ้นไป จำปาบอกน้องสาวให้ยิงยายเฒ่า ส่วนเธอนั้นจะจัดการกับตาเฒ่าเอง ทั้งสองหยิบเอาลูกกระสุนขึ้นมาใส่เข้าไปในรังเพลิง ก่อนจะบริกรรมคาถาสำทับลงไป เสียงปังปังดังกึกก้องกัมปนาท ร่างของสองเฒ่ากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะร่วงหล่นลงกระแทกพื้น แล้วหายวับไปกับตา มันคงจะไปแล้วล่ะพี่จำปา มันไม่ได้ไปไหนหรอก แต่มันน่ะสลายไปแล้ว ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเด็กๆน่ะจะอยู่ที่ไหน ยังเล็กอยู่แท้ๆ ดันมันหลงป่า น่าสงสารจริงๆเลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินน้ำแล้วก็ข้าวด้วย ข้าเกรงว่าคงไม่มีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้แล้วล่ะ ย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้สองวัน นวลหญิงสาวที่ออกเรือนไปแล้วกับทิดสอน มันมีลูกด้วยกันถึงสองคนเป็นฝาแฝดชายหญิง เมื่อสองวันก่อนได้ออกไปหาเก็บผักป่าอย่างที่เคยทำ แต่ทว่าเกิดพลัดหลงกัน จึงได้ระดมคนออกตามหา ก็ไม่พบไม่เจอแม้แต่ร่องรอย ทั้งสองจึงได้ขอร้องให้จำปีจำปาช่วยออกติดตาม นั่นจึงเป็นสาเหตุให้สองพี่น้องต้องเข้าป่ามา พี่ว่าเราน่ะจะอยู่ในชุดที่เปียกๆแบบนี้ทั้งคืนน่ะ มีหวังไม่สบายแน่ๆ พี่ว่าเราลงไปเปลี่ยนชุดด้านล่างกันเถอะ พี่จะได้ทำเขตอาคมด้วย ทั้งคู่ลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้าและทำเขตอาคม แล้วก็ปีนกลับขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เช่นเดิม ย้อนกลับมาถึงเจ้าโตกับน้อย สองพี่น้องฝาแฝดวัยห้าขวบ ที่เดินจูงมือกันเดินร้องไห้อยู่ในป่า เราหลงทางแล้วพี่โต จะทำยังไงดี น้อยกลัว ใจเย็นๆนะน้อย ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ตามมาช่วยเราเองแหละ แล้วเสือมันจะมากินเราไหมนะพี่โต น้อยกลัวจริงๆนะ น้อยไม่ต้องกลัวหรอก ตอนนี้เรานั่งพักกันตรงนี้ก่อนเถอะ เวลาผ่านไปจนบ่าย ท้องของทั้งสองเริ่มประท้วง เพราะเลยเวลาอาหารมามากแล้ว แม้กระทั่งน้ำก็ไม่ได้กิน ถึงแม้ว่าโตจะพยายามเข้มแข็ง และทำหน้าที่พี่ชายยังไง เขาก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กห้าขวบ ที่ตอนนี้เขาก็หิวจนแสบไส้ พี่โต น้อยหิว พี่ก็หิวเหมือนกันน้อย เราคงต้องตายอยู่ในป่านี้แน่แล้ว ด้านของพรานโคง แกก็กำลังเดินหาทำเลจะผูกห้าง เมื่อเดินไปดงมะเดื่อป่าที่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าของมันที่จะออกลูก จึงมีเพียงกิ่งใบเท่านั้น แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ กลับได้ยินเสียงเด็กหญิงเด็กชายร้องไห้ เขาย่องย่องไปแอบดูอยู่สักพักใหญ่ เมื่อแน่ใจว่าไม่ได้เกิดจากการจำแลงแปลงกายจากอาถรรพ์ป่า แกจึงได้เอ่ยขึ้น
นี่พวกเอ็งเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันละวะ ทำไมถึงมาร้องไห้อยู่กลางป่ากันแบบนี้ แล้วพ่อแม่ของเอ็งเล่า
อย่านะ อย่าทำอะไรพวกข้านะ ข้ากับน้องพลัดหลงกับแม่ ตอนนี้ข้ากับน้องหิวมากเลย
เออเออ นี่น้ำ เอ็งสองคนกินน้ำกันก่อน ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวจะได้กินข้าว
สองพี่น้องรับน้ำมากินอย่างกระหาย พรานโคงล้วงเข้าไปเอาห่อข้าวห่อใหญ่ออกมาแก้ มันเป็นข้าวเหนียวห่อใหญ่กับเนื้อเค็มย่าง ส่วนน้ำพริกขี้กานั้น พรานโคงไม่ได้นำออกมา เพราะดูแล้วเด็กน่าจะเล็กเกินไป คงจะกินเผ็ดไม่ได้ แค่เนื้อเท่านั้น สองพี่น้องก็คงกินไม่หมด ทั้งสองลงมือกินข้าวเหนียวห่อใหญ่ของเขาแทบจะหมดเพราะความหิว พ่อลุงข้ากับน้องกินข้าวของพ่อลุงเกือบหมดแล้ว พ่อลุงอย่าตีข้ากับน้องเลยนะ พวกข้านะหิวมากเลย ไม่ได้แบ่งเอาไว้ให้
เออ ไม่ตีหรอก กินให้อิ่มท้องก่อน ว่าแต่เอ็งสองคนน่ะมาจากหมู่บ้านไหนกันล่ะ ถึงได้พลัดหลงกับพ่อแม่นะฮะ
หมู่บ้านเหรอ หมู่บ้านอะไร ข้าก็ไม่รู้หรอก รู้แต่ว่าเป็นบ้านเท่านั้น
เออ มันก็จริงของเอ็งนะนะ พวกเอ็งตัวเท่านี้จะไปรู้ชื่อหมู่บ้านได้ยังไงกัน ใกล้ๆแถวนี้ก็มีหมู่บ้านกะเหรี่ยงและหมู่บ้านคนพื้นราบ ข้าคิดว่ายังไงเสีย พวกเอ็งก็คงจะต้องตามข้ามาก่อน เอา เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะไปตัดไม้มาผูกห้าง ไว้ส่องสัตว์ เอ็งสองคนก็อยู่กับข้าก่อน เผื่อว่าพวกนั้นจะตามหาเอ็งผ่านมาก็จะได้เจอกัน
เอาอย่างนั้นก็ได้ ข้าสองคนกลัวเหลือเกิน กลัวว่าเสือจะกินข้ากับน้อง
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว มีข้าอยู่ทั้งคน ไป กินอิ่มแล้ว เอ็งตามข้ามาทางนี้
ว่าแล้วแกก็เดินนำเด็กทั้งสองคนไปยังต้นไผ่ที่อยู่ไม่ไกลจากนั่น เขาลงมือตัดแล้วก็แบกมาไว้ที่ใต้ต้นจิกที่มีขนาดสูงราวยี่สิบเมตร พรานคงทำห้างอย่างชำนาญ เพียงไม่นานห้างก็เสร็จ
ไอ้หนู เอ็งสองคนน่ะจะไปหนักไปเบาไหม ข้าจะได้ไปส่ง หากว่าขึ้นห้างแล้วจะลงไม่ได้อีกนะ ผู้ชายน่ะไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอก เพราะมีกระบอกไม้ แต่หนังหนูนี่นะสิ
เมื่อพาเด็กๆไปทำธุระส่วนตัวแล้ว ก็ให้เด็กๆขึ้นไปอยู่บนห้าง เพื่อที่แกจะได้ทำอะไรได้สะดวก เมื่อทำเขตอาคมแล้ว ก็ออกไปตักน้ำ กลับมาเพื่อหลามข้าวในกระบอกไม้ไผ่ และได้เอาเนื้อเค็มที่มีอีกสองชิ้นเท่าฝ่ามือออกมากาง เมื่อข้าวสุกเนื้อสุกแล้ว เขาก็เอาฟืนใส่เข้าไปอีก ก่อนที่จะเอาข้าวและน้ำขึ้นไปกินกันอยู่บนห้าง
เอ็งสองคนง่วงก็นอนได้เลยนะ นี่ผ้าห่มอาจจะหนาวไปบ้าง แต่อยู่ด้านบนนี้จะปลอดภัย
ทั้งสองนอนลงแล้วก็หลับไปอย่างง่ายดาย พรานคงรับรู้ถึงความผิดปกติตั้งแต่เริ่มขึ้นมาอยู่บนห้างใหม่ๆแล้ว เสียงป่าสงัดเงียบ ไร้ซึ่งเสียงของเหล่าแมลงและตุ๊กแกป่า แม้สายลมก็ยังไม่มีมา ชรอยว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแน่ๆ พรานวัยกลางคนล้วงเอาบุหรี่ยาเส้นออกมาจุดสูบเพื่อนั่งรอสิ่งที่กำลังจะมา ทั้งปืนและลูกปืนถูกนำออกมาปลุกเสก ก่อนที่จะหันมองเด็กแปลกหน้าสองคนนี้ ที่ตอนนี้หลับปุ๋ยไปแล้ว พรานคงกอดอกหลับตา เอนหลังงีบกับต้นไม้ หูได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวที่ดังมาใกล้เข้ามา เสียงย่ำเดินนั้นเป็นเสียงสัตว์สองเท้าที่เดินมา แต่กลิ่นสาบนั้นดูปิดไม่ได้เลย เสียงนั้นร้องเรียกหา เจ้าโต เจ้าน้อย ลูกแม่อยู่ไหนกันล่ะเนี่ย นางร้องไห้เดินโซซัสโซเซ ก่อนที่จะล้มลงอยู่ใต้ห้าง สองพี่น้องได้ยินเสียงร้องเรียก จึงได้สลึมสลือลุกขึ้นมา ก่อนที่จะชะโงกลงไปดู ก็เห็นว่าแม่ล้มลงอยู่ข้างล่าง แม่ แม่จ๋า แม่ ข้ากับน้องอยู่นี่ ข้าอยู่นี่ โอ้ เจ้าโต เจ้าน้อยลูกแม่ แม่ตามหาลูกทั้งวันทั้งคืนเลย เด็กทั้งสองทำท่าจะปีนลงไป พรานโขงเองก็ต้องยื้อยุดเด็กทั้งสองคนเอาไว้ เมื่อเสียงร้องเรียกอันทรงอำนาจยังพร่ำเรียกไม่ยอมหยุด เด็กที่มีสติอ่อนจึงควบคุมตัวเองไม่ได้ พยายามจะลงไปหา เมื่อยื้อเด็กไม่ได้ ก็จำต้องปล่อยก่อน แล้ววาดปากกระบอกปืนลงไปยังร่างจำแลงนั้น แม่ เด็กทั้งสองกระโจนลงจากห้างไปทันที แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อร่างจำแลงนั้นได้กลายเป็นเสือขนาดใหญ่ ที่ยืนแยกเขี้ยวคำรามอยู่นอกเขตอาคม เสียงกรีดร้องของสองพี่น้องด้วยความเจ็บปวด เนื่องจากแขนและขาหัก เพราะรีบกระโจนลงมาจากห้างสูงราวแปดเมตร เสียงร้องไห้ประสานกับเสียงเสือดังลั่นสนั่นป่า จำปี นั่นเสียงไอ้โตกับนางน้อยแน่เลย อีกทั้งเสียงปืนแล้วก็เสียงเสือด้วย ข้าว่าจะต้องรีบไปดูกันเถอะ ไปสิพี่จำปา เร็วเข้า เดี๋ยวจะไม่ทันการ ว่าแล้วสองพี่น้องก็รีบวิ่งไปยังต้นเสียงที่บัดนี้ พรานโคงกำลังสลัดปลอกกระสุนเก่าออก เพื่อใส่กระสุนลูกใหม่ เสือใหญ่ก็กำลังย่อตัว เตรียมกระโจนตัวขึ้น ทันใดนั้นเสียงปืนปริศนาก็ดังขึ้นสองนัดติดติดกัน เสือตัวนั้นกระเด็นไปหลายตลบ เลือดไหลออกมากองโต ไอ้โต นางน้อย ข้ามาตามเอ็งสองคนแล้ว เอ็งสองคนเป็นยังไงบ้าง พี่จำปี พี่จำปา ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บขาเหลือเกิน ข้าก็เจ็บขามากด้วย เมื่อส่องไฟฉายดูก็เห็นว่า ขาของเจ้าโตมันหักจนกระดูกแทงทะลุเนื้อออกมา ส่วนน้อยกระดูกไหปลาร้าหักจนกระดูกทะลุแทงออกมาเช่นเดียวกัน เสือ เสือ เสือมันจะกินพวกข้าแล้ว พวกเอ็งอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลย เดี๋ยวข้าสองคนจะช่วยห้ามเลือดให้ก่อนนะ ว่าแล้วก็ลวงเอาสมุนไพรออกมา พร้อมกับบริกรรมพระเวท แล้วโรยผงสมุนไพรไว้ ก่อนที่จะเอาผ้าคลุมหน้ากันแดดสีหวานออกมา ซึ่งก็มีกันคนละผืน มาช่วยกันจัดการรับบาดแผลให้กับเด็ก พรานโขงรีบไต่ลงมา เมื่อสืบความกันแล้ว จึงได้หารือถึงการพาเด็กกลับไปยังหมู่บ้าน
ข้าว่าเอาอย่างนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องเอาเด็กขี่หลังกันกลับบ้านแล้วล่ะ สลับกันแบกทีละสองคน ส่วนอีกคนถือปืนคุมด้านหลังให้
เอาอย่างนั้นก็ได้ ว่าแล้วผู้ใหญ่สามเด็กอีกสองก็นั่งกันอยู่ด้านล่าง เศษไม้และฟืนที่เก็บเอามามากเมื่อตอนหัวค่ำเอาไว้ เพื่อหุงข้าวในวันพรุ่งนี้ ถูกนำมาก่อกองไฟอีกครั้ง มันยังมาซุ่มดูพวกมนุษย์อยู่ห่างๆ ด้วยความแค้น เมื่อฟ้าสาง คนทั้งสามจึงพาเด็กออกเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน ต้องใช้เวลาเดินแบบไม่หยุดพัก ออกจากที่นี่ตีสี่ กว่าจะถึงหมู่บ้านก็มืดค่ำ ทั้งสามรับรู้ถึงการถูกติดตามมาเป็นระยะ เมื่อมาถึงพ่อแม่ของเด็กจึงได้ขอร้องผู้ใหญ่ ให้พาไปส่งที่โรงพยาบาล ด้วยเพราะว่าทั้งหมู่บ้านมีแกที่มีรถปิกอัพอยู่เพียงคนเดียว ทางด้านลุงผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร แต่พรานทั้งสามกำลังนั่งปรึกษากันถึงการจะออกล่าไอ้สมิงตัวนั้น ข้าว่าพรุ่งนี้เราต้องออกล่ามันก่อน ทำไมอย่างนั้นน่ะ คนทั้งหมู่บ้านต้องไม่ปลอดภัยแน่
ไม่ใช่ว่าแค่ในหมู่บ้านเองนะ หมู่บ้านข้าก็ด้วย
ได้เลยพรานโคง พรุ่งนี้เราออกเดินทางกัน แต่ตอนนี้พรานโคงอะไปอาบน้ำก่อนเถอะนะ น้ำอยู่ในตุ่มที่ตีนบันไดหลังบ้าน ข้าเตรียมไว้ให้แล้ว จะได้พักผ่อนหลับนอน ที่นอนผ้าห่มข้าก็เตรียมเอาไว้ให้ตรงนั้นแล้ว ว่าแล้วก็ชี้มือไปยังที่นอน ตรงโถงหน้าห้องบิดา
ขอบใจเองสองคนมาก ขอบคุณมากนะพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ว่าแล้วพรานโคงก็เดินถือของไปอาบน้ำยังหลังบ้านตามที่สองสาวบอก ขณะที่กำลังฟอกสบู่ล้างหน้าล้างตาอยู่นั้น เสียงเหยียบกิ่งไม้หักดังโป๊ะ พร้อมกับกลิ่นสาบโชยเข้าจมูก แกถึงได้คว้าท่อนไม้ที่อยู่ในมือขนาดความยาวเมตรเศษ เพื่อเตรียมตัวก่อนที่จะตะโกนเรียกสองพี่น้องจำปีจำปาให้เอาปืนออกมา
เสือ เสือ
เพียงเท่านั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงร้องโฮและการกระโจนเข้าใส่ของเสือใหญ่ ซึ่งอยู่ในขณะที่พรานโคงมีเพียงผ้าขาวม้าพันกายเท่านั้น จึงไม่มีปืนผ่าหน้าไม้ติดตัวเลย ไม้ที่อยู่ในมือก็ฟาดสวนออกไปเต็มแรง แต่ตัวเขาก็ถูกกรงเล็บของเสือข่วนเอาที่หน้าอกเป็นแผลยาว สองพี่น้องคว้าปืนลูกซองวิ่งลงมา ก่อนที่จะส่งกระสุนออกไปสองนัดติดๆกัน เมื่อมันไปแล้ว ทั้งคู่จึงได้พยุงพรานโคงกลับขึ้นมาบนเรือน เพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วจึงได้ฝากไว้กับสองผู้เฒ่า โชคดีที่แผลไม่ได้ลึกมาก พรานอยู่ที่นี่กับพ่อแม่ของข้าก่อนนะ ข้าสองพี่น้องน่ะจะออกไปตามจัดการมันเอง
แต่ว่าตามเสือตอนกลางคืนมันอันตรายมากนะเอง เองสองคนเนี่ยก็รู้ ทำไมไม่รอให้ฟ้าสางก่อนล่ะ
ขืนรอให้ฟ้าสาง มันก็คงจะไปไกลแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงข้าสองคนหรอกนะ ว่าแล้วก็คว้าปืนและสะพายย่าม วิ่งลงเรือนไป พร้อมกับไฟฉายที่สาดส่องรอยเลือดที่ยังคงสดใหม่ไปเป็นทาง ทั้งสองวิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิด จนกระทั่งมันคืนร่างกลับมาเป็นคน แล้วนั่งพิงต้นไม้ใหญ่ ด้วยความเหนื่อยอ่อน ต้องเสียเลือดมาถึงสองครั้งสองคราว และกระสุนที่ยิงเข้ามานั้นเป็นกระสุนอาคมด้วย ทำให้มันสูญเสียกำลังไปไม่น้อย ร่างเฒ่าชราที่มีริ้วรายเสือเต็มตัวนั้นกำลังนั่งสำลักเลือดออกมา และนั่งหลับตาหายใจโรยริน ทั้งสองตามมาถึงก็วาดปากกระบอกปืนเข้าหา ดูไปแล้วมันคงจะไม่ไหวจริงๆ
เอ็งจะฆ่าก็ฆ่าสิวะ จะมายืนมองสมเพชข้าอยู่ทำไม
ข้าสองคนก็ไม่อยากทำร้ายพ่อลุงหรอกนะ หากว่าช่วยกันได้ก็อยากจะช่วย
ไม่ต้อง เอ็งไม่ต้องมาช่วยข้า ข้ามอบโอกาสให้เอ็งแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็อย่าหาว่าข้าน่ะไม่เตือนก็แล้วกัน
สิ้นเสียงคำราม สมิงเฒ่าทำท่าจะกระโจนเข้าใส่ ปืนจากในมือของสองสาวก็ลั่นออกไปพร้อมๆกัน ร่างนั้นกระตุกเฮือก เสียงร้องของเสือลากยาว ด้วยความเจ็บปวด แล้วร่างนั้นก็แน่นิ่งไป จบสิ้นกันเสียทีนะ เรารีบกลับไปหาพ่อกันเถอะ เวลาเกือบสองยาม ทั้งสองก็กลับขึ้นมายังบนเรือน
เอ็งสองคนกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้างละวะ
พรานโคงถาม เรียบร้อยแล้วล่ะพราน
เออ ในที่สุดหมู่บ้านของพวกเราก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง